แล้วข่าวดีพร้อมปักหมุดรอกันเลยจ้า ข่าวดีล่าสุดค่ะ ล่าสุดต้นสังกัด ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ ได้แจ้งข่าวว่าทางครอบครัวของพระเอกหนุ่มหล่อเอสกันตพงศ์บำรุงรักค่ะ พร้อมที่จะออกมาแถลงข่าว อัปเดตอาการของคุณเอสกันตพงศ์กันแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทางเพจข่าวช่องเจ็ดค่ะ เพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ ได้เผยรูปภาพของพระเอกหล่อเอสกันตพงศ์ค่ะ และแคปชั่นแจ้งชัดเจนเลยว่า เย็นนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มีไลฟ์แถลงอัปเดตอาการของคุณเอสกันตพงศ์อย่างเป็นทางการ ปักหมุดรอเลย ดูไลฟ์ได้ทาง Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment พร้อมติด แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment แฮชแท็กช่องเจ็ด เอช ดี แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ ว้าวว้าวว้าวเรียกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอย และอยากรู้รายละเอียดอัปเดตอาการของพระเอกหล่อเอสกันตพงศ์อย่าลืมปักหมุดรอ แล้วมาชมบรรยากาศการไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แล้วทางครอบครัวคุณเอสกันตพงศ์จะออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ นั่นเองค่ะกับอาการของพระเอกหล่อเอสกันตพงศ์ที่เฝ้ารักษาอาการป่วยมานานหลายเดือนค่ะ